สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลที่เรามีกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องชุมชนไทยลือที่บ้านหลวงเหนือจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับผม
จากวิดีโอที่ได้ดูมาเนี่ยทำให้เราได้เห็นวิถีชีวิตวัฒนธรรมเขาน่าสนใจมากเลย เปิดมาด้วยคำทักทายอยู่ดีกินหวาน อันนี้ก็น่ารักแล้วนะคะ
ใช่ครับ เป็นคำทักทายที่ สะท้อนความปรารถนาดีจริง ๆ ครับผม
ความหมายก็คือให้สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยอะไรแบบนี้เนาะ
ครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าแหล่งข้อมูลนี้เขาเผยให้เราเห็นอะไรบ้าง ทั้งเรื่องศูนย์รวมจิตใจของชุมชนเขา ภูมิปัญญาต่างๆ ที่ปรับตัว และก็วิถีเกษตรที่น่าสนใจมากๆ ของชาวไทยลือที่นี่ครับ
งั้นเราเริ่มที่ศูนย์รวมจิตใจก่อนเลยนะคะ วัดศรีเมืองนี่คือประวัติยาวนานมากจริง ๆ สร้างมาตั้งแต่พศ 1954 เกือบ 600 ปีก่อนเลย สมัยพระเจ้าสามฝั่งแกน ดูเป็นหัวใจหลักของชุมชนเลยนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วที่น่าสนใจมากๆ คือการบูรณะครั้งใหญ่เร็วๆนี้นะครับ ทั้งตัวพระธาตุเจดีย์แล้วก็โดยเฉพาะพระมหาวิหารที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่เลย เป็นสถาปัตยกรรมแบบไทยลื้อแท้ๆ
อ๋อเหรอคะ
ครับ เขาเรียกว่า พระมหาวิหารไทยลื้อปุญญมาโก คือการเน้นสถาปัตยกรรมไทยลื้อแบบนี้ชัดเจนเลย มาแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะรักษา แล้วก็เชิดชูอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของเขาไว้อย่างดีเลยครับ
อืมหืม แสดงว่าภูมิใจในความเป็นไทยลือมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับผม
นอกจากวัดแล้วเห็นว่ามีเสากลางใจบ้านด้วย อันนี้น่าสนใจค่ะ เป็นความเชื่อของชาวบ้าน
ครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่ามีเทวดาปกปักรักษาอยู่
อืม
เวลาจะเดินทางไปไหน หรือจะทำกิจการอะไรสำคัญสำคัญเนี่ย ก็จะมาขอพรกันก่อน เหมือนเป็นหลักประกันทางใจอย่างหนึ่งครับ
เป็นการเชื่อมโยงความเชื่อเข้ากับชีวิตประจำวันได้อย่างดีเลยนะคะ
ครับผม ซึ่งความผูกพันกับรากเหง้าแบบนี้แหละครับ มันก็ส่งต่อไปถึงเรื่องภูมิปัญญา แล้วก็งานสร้างสรรค์ต่างๆ ของชุมชนด้วย
อย่างเช่นที่ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาไทยลื้อบ้านใบบุญที่เห็นในวิดีโอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนั้นมีกิจกรรมน่าสนใจเยอะเลย มีกาดมั่วด้วย ให้ลองชิมอาหารท้องถิ่น มีอะไรบ้างนะคะข้าวจี่ลาย
ครับ มีข้าวจี่ลาย น้ำพริกผัดไทยไทยลื้อ หรือแม้กระทั่งโซบะก็มีครับ เป็นการเปิดบ้านต้อนรับ แล้วก็แบ่งปันวัฒนธรรมผ่านเรื่องอาหารการกิน
เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีเรื่องของงานฝีมือที่เอาภูมิปัญญามาต่อยอดจนน่าทึ่งเลย อย่างตุ๊กตาไม้นายโถ
อ๋อ ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก คุณพีรพงษ์บุญจันตะ ศิลปินท้องถิ่น เขาเอาเศษกิ่งไม้แบบว่ากิ่งไม้เล็ก ๆ ที่ไม่ได้ใช้แล้ว มาสร้างสรรค์เป็นตุ๊กตาน่ารัก
จากเศษไม้เหรอคะ
ๆ ครับผม แล้วกลายเป็นสินค้าโอท็อประดับเหรียญทองเลยนะ แล้วก็ยังส่งออกไปต่างประเทศได้ด้วย
โหสุดยอดไปเลยค่ะ จากเศษไม้กลายเป็นของส่งออกได้นี่แบบว่าทั้งสร้างสรรค์ทั้งปรับตัวเก่งจริง
มีอีกตัวอย่างที่ชัดเจนมากครับ คือเรื่องการทำกระดาษสา
ๆ กระดาษสา
ครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมที่มาจาก 12 ปันนาเลยนะ ถิ่นฐานเดิมของชาวไทลื้อนะครับ แล้วพี่แมวทัศนีเขาก็นำความรู้นี้มาพัฒนาต่อยอดจนกลายเป็นอาชีพหลัก แล้วก็ยังสร้างสรรค์เป็นผ้าทอกระดาษสา
ผ้าทอจากกระดาษสาเหรอคะ แปลกดี
ใช่ครับ แล้วก็ได้โอท็อประดับ 5 ดาวเลยทีเดียว นี่คือตัวอย่างของการทำให้มรดกทางวัฒนธรรมมันไม่หยุดนิ่ง แต่เติบโตสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้จริง
ทั้งสองอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยค่ะ ว่าภูมิปัญญาดั้งเดิมเนี่ยสามารถปรับตัวให้เข้ากับโลกปัจจุบันได้ยังไง ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกใช่ไหมคะ เหมือนจะมีโคมไฟเส้นด้าย งานจักสานอะไรแบบนี้ด้วย
ๆ มีครับ เป็นกิจกรรมที่เน้นให้ผู้มาเยือนหรือนักท่องเที่ยวได้ลองลงมือทำเองง่ายๆ สนุกๆ อย่างทำโคมไฟจากเส้นด้าย หรือว่าลองสานสุ่มไก่จำลองเล็กๆ จากไม้ไผ่ ได้เรียนรู้วิธีจักตอก สานอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ได้ฝึกทำได้ของที่ระลึกกลับบ้านได้ด้วย ดีจังค่ะ
ครับผม
นอกจากงานฝีมือแล้ว เรื่องอาหารจานกินที่เป็นเอกลักษณ์ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน อย่างข้าวแคบนี่คืออะไรคะ เห็นในวิดีโอดู น่าอร่อยมาก
ข้าวแคบนี่เป็นอาหารว่าง หรือบางทีก็กินเป็นอาหารหลักได้เลยนะครับทำจากข้าวที่เพิ่งเก็บเกี่ยวใหม่ๆ เขาจะเอามาละเลงเป็นแผ่นบางๆ แล้วก็ตากแดดให้แห้ง
อ๋อ คล้ายๆข้าวเกรียบว่าวไหมคะ
คล้ายๆครับ แต่เป็นคนละแบบกัน เวลากินก็เอาไปปิ้งหรือทอด มันจะหอมๆกรอบๆครับ เป็นภูมิปัญญาเรื่องการถนอมอาหารอย่างหนึ่งของเขา
น่าลองชิมจริงๆค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องวิถีเกษตรกันบ้างดีกว่าค่ะ เหมือนจะมีการทำเกษตรแบบพอเพียงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่บ้านสวนพอเพียงฟักทองสี อันนี้น่าสนใจมาก เพราะเจ้าของคือร้อยตรีณัฐนายวิทิตใบสุขขันธ์เป็นอดีตนายทหารนะครับ
ค่ะ
ท่านก็น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หรือแนวคิดเรื่องการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนนี่แหละ มาปรับใช้ในพื้นที่ของท่านจริง ๆ มีการเลี้ยงไก่ประดูหางดำด้วย เป็นไก่พันธุ์พื้นเมือง
อืม
แล้วก็เปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ให้คนมาดูงาน มาทำกิจกรรมได้ด้วยครับ เช่น เก็บผลไม้ให้อาหารไก่อะไรแบบนี้
เป็นการใช้ชีวิตหลังเกษียณที่น่าชื่นชมมากๆเลยค่ะ แล้วยังมีการปลูกข้าวอินทรีย์ด้วยใช่ไหมคะ เห็นพูดถึงข้าวก่ำดอยสะเก็ด
ครับผมข้าวก่ำหรือข้าวก่ำนี่แหละครับ เป็นพันธุ์ข้าวพื้นเมืองที่ค่อนข้างหายากแล้ว เขาก็พยายามสืบทอดอนุรักษ์กันไว้ โดยปลูกแบบอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมีเลย
ดีจังเลยค่ะ รักษาสุขภาพคนกินด้วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตที่ผูกพันกับธรรมชาติ เกษตรกรรมอย่างยั่งยืน แล้วก็ยังมีอีกที่คือทุ่งนาใต้ฟ้าเมืองหลวง ที่เปิดโอกาสให้คนได้ไปสัมผัสวิถีเกษตรจริง ๆ ไปเก็บไข่เป็ดให้อาหารปลาอะไรประมาณนี้ครับ
ฟังดูแล้วชุมชนไทยลื้อบ้านลวงเหนือที่เราเห็นจากแหล่งข้อมูลนี้ คือเป็นตัวอย่างที่น่าทึ่งมากๆเลยนะคะ ของการผสมผสานระหว่าง การรักษาวัฒนธรรมไทยลื้อดั้งเดิมให้ยังคงอยู่ ให้เข้มแข็ง กับการปรับตัวเข้ากับยุคสมัย ทั้งในเชิงสร้างสรรค์ การท่องเที่ยว แล้วก็วิถีเกษตรแบบยั่งยืนด้วย
หัวใจสำคัญผมว่าคือการที่พวกเขาสามารถรักษาความเป็นไทยลื้อ หรืออัตลักษณ์ของตัวเองเอาไว้ได้ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลกภายนอก แต่ไม่ใช่การหยุดนิ่งอยู่กับที่นะ
ค่ะ
แต่เป็นการทำให้วัฒนธรรมมันมีชีวิตชีวาขึ้นมาผ่านกิจกรรม ผ่านผลิตภัณฑ์ แล้วก็วิถีชีวิตที่ยังคงเชื่อมโยงกับภูมิปัญญาของบรรพบุรุษอย่างเหนียวแน่น
เป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจจริง ๆ ค่ะ วันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมที่น่าประทับใจของชุมชนแห่งนี้แล้วนะคะ ก็ขอปิดท้ายด้วยคำทักทายเดิมของชาวไทยลื้อ อยู่ดีกินหวานนะคะ
ครับผม อยู่ดีกินหวานครับ
แล้วก็ฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะ ลองมองไปรอบๆตัวเรา ชุมชนของเรา มีมรดกทางวัฒนธรรมหรือภูมิปัญญาท้องถิ่นอะไรบ้างที่อาจจะกำลังถูกมองข้ามไป แล้วก็รอคอยให้เราเข้าไปค้นพบคุณค่าของมันอยู่หรือเปล่าคะ